ตอนนี้เราก็จะมาพูดต่อในเรื่องของความเค้นในคานเหมือนกันแต่จะเป็นเค้นเฉือนแล้วครับ ก็คือ shearing stress ที่เกิดขึ้นในบีมหรือในคานของเรา นะครับ ในที่นี้เป็นพื้นฐานเนี่ยจะมุ่งเน้นให้พวกเราหา ค่าความเค้นเฉือน สูงสุดเป็นสำคัญ นะครับ คือหา tau max ที่เกิดขึ้นในหน้าตัดคานของเรา โจทย์เดิมเลย นะครับกับความเค้นดัด ที่ได้ศึกษาไป เพราะฉะนั้น ตัวความ นะตัวความเค้นเฉือนเนี่ยครับ ตัวความเค้นเฉือนเนี่ย นะครับ จะมีสมการตัวนี้ครับเดี๋ยวจะอธิบายตอนถึงขั้นตอนการคำนวณพอ step ถึงจะพูดแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลามาก นี่คือสมการความเค้นเฉือนที่เกิดขึ้นในคาน ที่เราต้องใช้งานกัน นะครับ ถ้าความเค้นเฉือนในคานเนี่ย นะครับ เราต้องง้อ นะครับ ที่รูปอะไร รูป shear force diagram ครับ รูป shear นะครับเป็นสำคัญ shear ไปเพื่อให้ได้อะไรอ่ะ ให้ได้ตัวแปร v เนี่ยครับ v v สองตัวนี้ครับดูที่แผนภาพแรงเฉือน นี่คือความเค้นเฉือนในคาน เอาเค้นเฉือนสูงสุดเลย ตอนนี้เนาะเดี๋ยวจะเร่งให้เร็วเดี๋ยวจะไม่เร็ว เอานะ ตอนนี้เรามาคุยเรื่องเค้นเฉือนสูงสุดหน่อย นะครับ เค้นเฉือนสูงสุดซะหน่อย ความเค้นเฉือนสูงสุดเนี่ย ให้จำไว้ว่า จะเกิดขึ้น ที่แกนสะเทินครับ แล้วค่าเป็นศูนย์เนี่ย จะเกิดขึ้นที่ ผิวบน และ ผิวล่าง ของหน้า ตัดคาน เดี๋ยวดูว่าคืออย่างไรแล้วกันอันนี้เอาไว้ในเบื้องต้นก่อน ถ้าเป็นคนช่างสังเกตช่างเปรียบเทียบจะตรงข้ามกับความเค้นดัด เห็นไหมครับ ความเค้นดัดจะสูงสุดที่ผิวบนหรือไม่ก็ผิวล่างจริงไหมครับตรงแกนสะเทินจะเป็นศูนย์ แต่ถ้าเป็นเค้นเฉือนเนี่ยมันจะกลายเป็นสูงสุดที่แกนสะเทินแทน ส่วนที่ผิวบนและล่างค่าเป็นศูนย์ จะกลับกัน กับเค้นดัด โอเคนะครับ ขั้นตอนแรก ก็วาด free body นะครับถ้าท่านขี้เกียจจริงๆท่านอาจจะเอาโจทย์ข้อเมื่อกี้เนี่ยมาคำนวณต่อได้เลยแต่หาความเค้นเฉือน ตอนจดสมุดส่งก็อนุโลมแบบนั้นได้เลย นะครับก็หาความเค้นเฉือนต่อได้เลย นะครับถ้าไม่อยากจะวาดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ผมใช้โจทย์เดียวกันเลยนะครับแต่ให้หาเป็นความเค้นเฉือนสูงสุดที่เกิดขึ้นในหน้าตัดคาน เพราะนั้นก็หาแรงปฏิกิริยาแบบวิธีลัดๆแบบคนเก่งเหมือนเดิมเลย นะครับเอา60มาใส่ วาดรูป shear วาดรูป bending ผมพูดแค่นี้พอเพราะผมเคยพูดไปแล้วจริงไหม ได้รูป shear และ bending แล้ว แต่ตัวอย่างนี้เป็นความเค้นเฉือน ถ้าเป็นการสอบจริงๆเนี่ย รูป bending จะเป็นต้องวาดไหมครับถ้าเรื่องนี้ ไม่จำเป็น ถึงวาดก็ไม่มีคะแนน ไม่มีคะแนน นะเพราะว่าหัวข้อนี้ต้องงอรูปนี้ ใช่ป่ะความเค้นเฉือน วาดแค่รูป shear พอ แต่ความเค้นดัดเมื่อกี้เราวาด shear เพื่อจะเอามาสร้าง bending ใช่ไหมครับ แต่เราใช้งานเราใช้ตรง bending ตรงความเค้นดัด โอเคนะครับรูป shear เป็นสี่เหลี่ยม นะครับ รูปนี้ นะครับ มันจะหาตัวแปรแรงเฉือนสูงสุด ที่ซ่อนอยู่ในสมการนี้ตรงคำว่า v ถ้าดูตามรูป shear เนี่ย แรงเฉือนสูงสุด เลขอะไรก่อนเอาที่ตัวเลขก่อน เลขอะไรเหมือนกันเลย6เท่าไหร่60แต่มันมีทั้งค่าบวกและค่าลบเพราะนั้นสรุปนะ จากรูป shear เนี่ยถ้าอยากจะเริ่มก็เริ่มแล้วขั้นตอนนี้ก็ได้จากรูป shear Vmax บวกเท่ากับ60กิโลกรัม อาจจะเบื่อตรงบรรยายหน่อยหนึ่งต้องบอกตำแหน่งที่เกิดให้เป็นนิสัยด้วยนะครับเกิดขึ้นในช่วงฐานรองรับแบบหมุด นะครับ หรือแบบหิ้งเนี่ยนะครับ ที่จุด A ที่จุด A นะครับถึงจุด E หรือบางคนอาจจะบรรยายว่าถึงกึ่งกลางคานก็ได้ เป็นศิลปะในการบรรยายไป นะครับ Vmax ลบ 60ครับ มันเกิดในช่วงนี้ครับอันนี้ก็ Vmax ลบเกิดในช่วงนี้ เกิดขึ้นในช่วงจุด E บรรยายให้พอเข้าท่าหน่อย ถึงฐานรองรับแบบล้อเลื่อนหรือ roller ไปดูที่รูปนะครับเป็นล้อเลื่อน นะครับ ที่จุด F นี่คือการบรรยายตำแหน่งที่เกิดนะครับเดี๋ยวขอลงให้เห็นว่านี่คือเนี่ยถึงจุด F จุด E ถึงจุด F หรือจากกึ่งกลางคานถึงฐานรองรับแบบล้อเลื่อนที่จุด F โอเคนะครับ สรุปแรงเฉือนเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าสรุปจริงๆมันก็คือตัวเลขอะไรนั่นแหละ6เท่าไหร่ครับ60ตัวเดียวนะ60ไปต่อนะครับ พอเสร็จแล้ว นะครับขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว นะครับ เราก็ มาหา y bar ได้แกนสะเทินเข้าใจไหมครับ step เดิมเลยผมก็ใช้ข้อมูลเดิมเลย นะครับ ผมก็ใช้ข้อมูลเดิมเลย โอเคนะครับ y bar อย่างเก่งเลยว่ะหาร2จำได้ไหม7.5 บนล่าง แต่เรื่องนี้ c บน c ล่างไม่มานะไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ inertia นะครับ เอารูปตันๆลบรูปกลวงทำไมไม่ย้ายแกนวะ ไปทบทวนเอา คือสรุป มีแกนสะเทิน นะครับแล้วก็มีค่าโมเมนต์ตัว I ไว้แทนค่าแล้ว ตอนนี้ ให้ตั้งใจฟังขั้นตอนอันนี้ขั้นตอนนี้จบนะพื้นที่หน้าตัดคานคุณสมบัติหา inertia แกน x ไว้แล้ว cm กำลัง4ขั้นตอนนี้ให้ตั้งใจนะครับ คือหาค่าความเค้นเฉือนแล้วครับ ความเค้นเฉือนสูงสุดที่เกิดขึ้นในคาน ต้องเสียเวลาอธิบายสมการนี้ ให้พวกเราฟังสักหน่อยนึง นี่สมการความเค้นเฉือนที่เกิดขึ้น ในพื้นที่หน้าตัดคาน นะครับ ดูซิว่าจะมีความหมายแต่ละตัวแปรอย่างไรโดยสรุปในเบื้องต้นดังต่อไปนี้ ตรงตัว V ก็คงไม่ต้องถึงขั้นจดนะ V ก็คือค่าแรงเฉือนน่ะใช่ป่ะ ค่าแรงเฉือนตัวนี้ V ก็ดูที่ shear force diagram ตอนนี้เรามีตัวเลข V แล้วเท่ากับกี่กิโลกรัมครับที่เตรียมแทนค่า6เท่าไหร่ครับ60ตัว V พร้อมแล้ว ต่อมาค่า Q ครับ Q ตัวนี้ ขยายหน่อยนึงเกิดจาก A คูณกับ Y bar เราไม่เก่งเนี่ยให้หาค่า Q ไว้ต่างหากคือเอา A คูณกับ Y bar A เป็นตัวพิมพ์เล็กก็คือพื้นที่เล็กๆเดี๋ยวดูว่าคืออะไร Y bar ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเซนทรอยศูนย์ถ่วงถึงนู่นถึงนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ความยาก โอกาสผิดอยู่ที่ตัว Q นะครับ inertia คงรู้นะโมเมนต์ความเฉื่อย รู้แล้วยังเตรียมพร้อมยังแทนค่าพร้อมยัง พร้อมนะตัว I พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ต่อมาตัว B ขอเขียนตรงนี้นะตัว B นะครับ B ตรงนี้เช่นเดียวกันมองให้เป็น นะครับคือความกว้าง นะครับ ของคาน นะครับณตำแหน่ง นะครับ ที่ต้องการ หาความเค้นเฉือน หาตรงไหนก็กว้างตรงนั้น ประมาณนี้ อ้าวเริ่มปรุงตัวแปร ปรุงตัวแปรให้เป็นหน่วยเดียวกัน แล้วก็หาค่า Q ไว้ด้วย แรงเฉือน นะครับ เอาค่าสูงสุดมาเลย ค่าสูงสุดมาเลยไม่ต้องมองเรื่องบวกเรื่องลบ คือเลขอะไรครับ60ต่อมาตัว Q ให้ทำให้ถูก เกิดจาก A คูณกับ Y bar เราต้องกลับมาที่รูปนี้ครับ กลับมาที่รูปนี้ ผมหน่อยนะผมก็อยากมันเร็วแต่มันได้แค่นี้ว่ะ มาหาเรื่อง Q กัน เริ่มนะ เราจะหาความเค้นเฉือนตรงไหนเนี่ย สูงอะไรเค้นเฉือนอะไรสูงอะไรครับ เค้นเฉือนสูงสุด สรุปแล้วสูงสุดเกิดขึ้นที่ไหน ที่ไหน ที่แกนสะเทิน เพราะนั้น เรากำลังจะหาความเค้นเฉือน ตรงแกนนี้ถูกต้องไหม เพราะมันเกิดค่าสูงสุด เขียนไดอะแกรมคอยท่าไว้ดูเล่นได้เลย ถ้าเป็นสี่เหลี่ยม เมื่อกี้ไดอะแกรมความเค้นนะถ้าเป็นหน้าตัดประมาณสี่เหลี่ยมแบบนี้จะสี่เหลี่ยมตันสี่เหลี่ยมกลวงแล้วแต่ ไดอะแกรมจะเป็นรูปอย่างนี้ นี่คือไดอะแกรมของความเค้นเฉือน ลูกศรแบบนี้ แล้วถ้าจำในสิ่งที่สอนได้ที่ผิวบนกับล่างของคานเค้นเฉือนไปอะไรครับเป็นศูนย์ ตรงแกนสะเทินจะเกิด ความเค้นเฉือนสูงสุด สูงสุด เพราะนั้นถ้าจะหาค่าสูงสุด ให้หาตรงแกนสะเทิน ก็คือตรงตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ เพราะนี่คือแกนสะเทินที่ทับลงบนหน้าตัดคาน นะ แต่นี้บานเลยว่ะนะ ถ้าจะหาตรงเนี้ยตรงแกนสะเทิน รูปของเราจะถูกแบ่งเป็นรูปข้างบน กับรูปข้างล่าง เข้าใจไหมครับเอาแกนสะเทินเป็นตัวแบ่งเส้นเขียวๆเนี่ย เป็นตัวแบ่ง เราต้องเลือกว่าจะคำนวณบนหรือล่าง เพื่อให้ได้คำตอบเค้นเฉือนสูงสุดที่แกนสะเทิน แต่ในที่นี้ จะทำบนหรือล่างทำเหมือนกันไหมครับในความคิดเหมือนกันเพราะมันเหมือนกันทั้งบนและล่าง เพราะฉะนั้นเอาข้างบนแล้วกัน พิจารณาที่รูปด้านบน ซึ่งคงจะเหมือนกับรูปด้านล่าง ให้เราแบ่งตรงนี้ครับ พื้นที่หน้าตัดคานจริงๆคือตรงนี้ถูกต้องไหมครับ ให้เราแบ่งเป็นรูปย่อยใหม่ครับ ขีดตรงนี้ให้ขาด พอแบ่งเสร็จแล้ว ให้แต้มเซนทรอยใหม่ ถ้าแบ่งแบบนี้เราจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมกี่รูปครับ3รูปแต้มเซนทรอยไป3จุดครับ ผมไม่ต้องถามว่าแต้มตรงไหนนะ พวกนี้แหละครับ ถ้าบอกนี่คือรูปที่1อันเนี้ยคือ A1 A คูณ y bar เห็นไหมครับ สองอันนี้เท่ากันไหมครับสองรูปนี้ ก็เป็น A2 A2 ส่วน y A เล็กคูณกับ y y น่าจะพอเข้าใจ concept แล้วล่ะ คือ centroid ของ A เล็กๆถึงแกนสะเทินเข้าใจไหมครับ centroid ของ A เล็กๆถึงแกนสะเทินถึงแกนสะเทิน ตอนนี้ เรามาทำคำว่า A คูณ y กัน เอา A1 ก่อน A1 ก่อน เราบอกขนาด A1 มานะเอายาวคูณกว้างก็ได้10เท่าไหร่10เซน เดี๋ยวอาจารย์เขียนหน่วยหนึ่งครั้ง10เซนคูณกับ 0.6 ที่เขียนให้ดูเนี่ยคือ A1 ใช่ป่ะ ต่อมา กำลังจะเขียนเนี่ยคือระยะ y1 เอา concept ก่อน y1 คือตรงเนี้ย ถึงตรงเนี้ย ให้ตอบมาเลย หายได้ centroid เนี่ย แดงๆเนี่ยตรงแดงๆเนี่ยถึงเนี่ย ใช้ได้ 7.2ถ้าคนยังไม่เข้าใจก็ต้องรีบแล้ว นะเพื่อนตอบเนี่ย ตอน 7.5 ตัวนี้ไปช่วยเนี่ยใช่ป่ะ เอา 7.5 ตัวเนี้ย ลบด้วยครึ่งบนเนี่ยทิ้งไปใช่ป่ะ ครึ่งบนก็คือ 0.3 ใช่ป่ะ เอา 7.5 ลบ 0.3 นะครับ หรือ 0.6 หาร 2 ก็แล้วแต่ นะครับ 0.6 หาร 2 ก็ได้ มันก็คือ 0.3 นั่นแหละนะครับ จริงๆไม่ควรจดอะถ้าเข้าใจ 7.2 ก็ไปเลยนะครับ ตอนนี้ A2 บวกต่อเลย A2 บอกขนาด A2 มาตีวงแปลกๆว่า A2 เนี่ยนะ A2 บอกมาก่อนเอากว้างแล้วกันกว้างเท่าไหร่ 0.6 นะ อ้าวยาวเอาให้ดี ยาวแค่นี้นะ 6.9 เนี่ยจุดที่มันจะผิดอยู่พวกนี้ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะที่เราหักผิดบ้างอะไรบ้างก็ณวันนี้เกิดบุญขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ บางคนได้ 6.4 อะไรเงี้ยเพื่อน 6.9 ก็ผิดอะไรเงี้ย นะ ที่เขียนเนี่ยคือ A2 A2 ต่อมา เอา y ก่อน ตั้งสติให้ดี เนี่ยคือ y 2เอาให้ถูกสติดีๆเอาแค่นี้นะ3.45 อันนี้ชมเลยห้องเมื่อวานหมั่นไส้ตอบเก่งกว่าห้องเมื่อวานเยอะเลยห้องนี้เดี๋ยวมันไปดูเฉลยห้องเมื่อวานวะนะ 3.45 นะเซนติเมตรพวกเราไว้ใจไม่ค่อยได้หรอกพวกเรานะอันนี้คือ y 2ส่วน 3.45 มาไงก็ พูดคำหยาบก็เรื่องมึงจัดการให้เรียบร้อย แต่คือ centroid ของ A2 ถึงแกนสะเทิน วงของอาจารย์แปลกๆจริงๆไม่ต้องกั้นก็ได้ มันมีกี่ลูก2 ลูกอย่าลืมคูณ2ลูกด้วย จะเขียนยังไงก็ไม่รู้อ่ะผมคูณมันเขียนยาวๆได้แล้วจริงป่ะ คูณ2ลูกเลยนะ พอเสร็จแล้วก็คิดเลขออกมานะครับมันสามารถคูณ2ได้นะครับเพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่ balance กัน จะได้71 จุดงกขึ้นเลขหน่อยนะมันออกมา3อันก็สงสารมันเลยมาด้วยกันนะหรือเราจะ 71.77 ก็ได้ นะครับ ลองตอบหน่วยให้ดูหน่อย ทำไมผมเขียนหน่วยผมจะรอให้เราตอบตรงนี้แหละ หน่วยมันต้องเป็นอะไรนะแน่นอนก่อนมันต้องขึ้นโดยตัวอะไรก่อนเลย เซนติเมตรก่อนนะ step ต่อมาคือมันจะยกกำลังไหมล่ะ แล้วว่ายกกำลังอะไร ห้องนี้มันเก่งกว่าหรือไม่รู้เฉลยมานะ เนี่ยดูแค่พวกนี้เซนคูณเซนคูณเซนเนี่ยนะ ถ้าพื้นที่เนี่ย มันคือตารางเซนมาก่อนมันคือพื้นที่จริงป่ะก็เป็นกำลังสามจำไว้นะ เดี๋ยวตอนสอบเนี่ยจะเกิดคนไม่ยอมเขียนหน่วยตรงค่าคิวเยอะมากคือไม่กล้าที่จะเขียนว่าจะเขียนอะไรดี เขียนว่ากลัวว่าผิดอะไรเงี้ย หารู้ไหมมึงก็ไม่ได้คะแนนอยู่ดีแหละมึงไม่เขียนหน่วยนะ เพราะนั้น IX เริ่มขี้ขายแล้วนะ IX เอาที่หาไว้ ตั้งแต่ข้างต้นเลย 885.25 นะ cm กำลังสี่ ไอ้ตรงเมื่อเนี่ย ถ้าในความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะเมื่อแค่ตรงนี้พอเพราะเราต้องคิดต่างหากเข้าใจไหมครับ แล้วที่เหลือก็เราก็แค่ไปช้อปปิ้งตามจุดต่างๆมาแทนค่าจริงป่ะ เมื่อตัวที่ควรเขียนคือ B B เนี่ยผมปูพื้นมาพอสมควรนะ B คือตรงไหน ความกว้างของคานณตำแหน่งที่ต้องการหาความเค้นเฉือนB มีค่าเท่าไหร่ พอไหวไหมถ้ามองแค่ concept เนี้ยแล้วเข้าใจคำว่า B ไหม B คือตรงไหนลองตอบถ้าคนเนี่ยเมื่อกี้ชมเก่งหลายเก่งแล้ว B คือตรงไหนลองเดานะ B ตรงไหนก่อน อยู่ตรงแกนอะไร เนี่ย B ตรงนี้เนี่ย B ใช่ป่ะเขียวๆนี่คือ B พอจะหาตรงนี้ก็ต้อง B ตรงนี้เข้าใจไหมครับ แต่มันมีอยู่กี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่ง2ตำแหน่ง เพราะนั้น B ของเรานะครับเริ่มต้นก็ 0.6 ก่อน แต่มีอยู่กี่ตำแหน่งนะ คูณ2จุด หรือถ้าบางคนเก่งจัดก็เขียน 1.2 ก็ให้ นะผมห่วงเราอยู่2อันนี่แหละ Q กับ B ผมว่า I ถ้าหาถูกก็โอเคละเชียร์ก็ดูที่แรงเฉือน นะจำไว้นะ อาจจะสอนเรื่อง B หน่อยหนึ่ง นะ ดูที่รูปนี้ก็ได้ ถ้าตรงนี้เป็นแผ่นบนอันนี้เป็นแผ่นนอน อันนี้เป็นแผ่นตั้งแล้วกัน ถ้าหาความเค้นเฉือน ที่ผิวบน หาตรงนี้ให้หาความเค้นเฉือนตรงนี้ แต่ตรงนี้ความเค้นเฉือนเป็นอะไร มีค่าเป็นเท่าไหร่ความเค้นเฉือนตรงนี้มีค่าเท่าไหร่เป็นศูนย์ แต่ถ้าเกิดให้หาบอกกูจะให้หาถึงศูนย์กูก็จะให้หา ถ้าหาความเค้นเฉือนที่ผิวบนตัวเนี้ย B เท่ากับเท่าไหร่ครับ10 เซน ถ้าหาความเค้นเฉือน ที่ด้านล่างของแผ่นบนเนี่ยเท่าไหร่เหมือนกันครับ10ถ้าหาความเค้นเฉือนตรงแผ่นตั้งด้านบน B คือตรงนี้เข้าใจไหมครับ B คือตรงนี้ คือผมพยายามสื่อเรื่อง B ถ้าเป็นเหล็ก wide flange แบบนี้ เหล็ก wide flange แบบนี้ แกนสะเทินอยู่นี่ เหล็ก wide flange แปลเป็นไทย คือเหล็กปีกกว้าง wide แปลว่ากว้าง flange แปลว่าปีก นะครับเนี่ยตรงเนี้ย เรียกว่าปีกของมัน ถ้าภาษา ออกแนวหน้างานหน่อยตรงนี้เรียกว่าเอว เอวคานปีกคาน ถ้าให้หาความเค้นเฉือนปีกบน ถ้าตรงนี้10 เซนสมมติ ตรงนี้ผมตอบได้แหละแต่ก็ต้องคุยกันหน่อย ตรงนี้1 เซน ถ้าหาความเค้นเฉือนที่ปีกล่าง B เท่ากับเท่าไหร่ครับ ปีกบนอันนี้ปีกล่าง ตอบเลยผิดช่างมัน นะ ความเค้นเฉือนที่ปีกล่างเท่าไหร่ครับกว้างเท่าไหร่ B 9มันมาจากไหนวะนะ นี่เรียกอะไรเนี่ย เลข10ความเค้นเฉือนที่ปีกล่าง B เท่ากับเท่าไหร่ครับ10 เซน พอไหวนะเข้าใจไหมรู้ความเค้นเฉือนที่เอวบน B เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่1 เซนเนี่ยตรงรอยต่อนี่สำคัญจำไว้ ถ้าโจทย์บอกว่าความเค้นเฉือนที่ปีกล่างค่า B เท่ากับเท่าไหร่อีกครั้งหนึ่ง10 เซนความเค้นเฉือนที่เอวบน B เท่าไหร่ครับ1 เซนทั้งที่เป็นตำแหน่งเดียวกัน ถ้าเขียนไดแกรม จะเป็นรูปแบบนี้ เนี่ยแล้วมันจะออกมาแบบนี้ แล้วมันก็โค้งลงตรงนี้ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยถ้าอย่างนี้จะทั้งบนทั้งล่างนะจะเว้าๆแบบนี้ ไดแกรมมันจะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยเป็นศูนย์ เนี่ยตรงเนี้ย ที่ปีกล่าง ตรงเนี้ยที่เอวบนอะไรเงี้ยจะยักๆแบบนี้แหละ เพราะนั้นไปหัดเขียนไดแกรมบ้างนะตัวอย่างเก่าๆก็มี นะ แล้วสูงสุดเกิดขึ้นตรงแกนสะเทินตรงเนี้ย ก็ใช้ B เท่ากับ1 เซน ถ้าแบบนี้ก็ทำข้างบนหรือข้างล่างก็ได้เข้าใจไหมครับ เหมือนกันไม่รู้เข้าใจไหมนะไอเดียประมาณนี้แหละ เพราะนั้น กลับมาที่ของเรา มีเสริมเรื่อง B พอสมควรนะ แทนค่าแล้วครับ จะหาเค้นเฉือนสูงสุดโจทย์สั่งคำตอบเดียว นะครับ เค้นเฉือนสูงสุดอยู่ที่ไหนครับที่แกนอะไรครับ ที่แกน NA นะครับที่แกน NA VQ ส่วนด้วย IB V คือ60 Q นี่ครับ 71.766 cm กำลัง3รูปบนรูปล่างเหมือนกัน inertia ที่เคยหาไว้ ตรงตัว B เราแทนอะไรไปเลยครับ 1.2 แต่มาแบบนี้นะครับหรือบางคนจะเขียน 0.6 คูณ 2 ตรงนี้ก็ได้ หน่วย ถ้าจำได้มันคือความเค้นมันก็ต้องแรงส่วนด้วยพื้นที่นี่แหละครับ นะครับแต่ถ้าตัดโชว์ นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือเซนติเมตร ตรงนี้เหลือเซนติเมตรเซนกับเซนคูณกันก็เป็นเซนกำลังสอง ก็กลายเป็นแรงส่วนพื้นที่อยู่ดี นะครับถ้าตัดหน่วยโชว์ จะได้ 4.05 ครับ 4.05 นะครับ นี่แหละครับคือความเค้นเฉือนสูงสุด 4.05 ไปต่อนะครับเดี๋ยวขอกลับที่รูปนิดหนึ่ง ถ้าเรามาเขียนตรงนี้ครับ ตรงนี้ ความเค้นเฉือนสูงสุดจะเท่ากับ 4 จุดเท่าไหร่ครับ 05 กิโลกรัมต่อตารางเซนถ้าเราเขียนไดแกรม นะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะหาความเค้นเฉือนที่ แผ่นล่าง ก็คือค่าตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ทำเหมือนเดิมแต่แค่เราแทนค่า b ตรงนี้ อารมณ์แบบนี้เข้าใจไหมครับ แล้วก็จะมีค่าเคลื่อนต่างๆไล่ออกมา ไดแกรมตัวนี้อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับต้องไปลองเขียนดูแต่ให้พึงรู้ว่าสูงสุดอยู่ที่ผิวขอโทษครับค่าเป็นศูนย์ที่ผิวบนกับล่างแน่นอนแล้วตรงแกนสะเทินจะเกิดค่าสูงสุด นะครับ แต่ที่นี้ให้หาแค่เค้นเฉือนสูงสุดก็อยู่ที่แกนสะเทินนะครับ สรุปปิดท้าย ค่าความเค้นเฉือนสูงสุด ก็คือ 4.05 kc กิโลกรัมต่อตารางเซน เกิดขึ้นที่ไหนสูงสุดเนี่ยเกิดขึ้นที่แกนสะเทิน นะครับหรือว่าแกน NA ของเรานั่นเอง ของพื้นที่หน้าตัดคาน นะครับให้พวกเราไปลองฝึก หาความเค้นเฉือนที่ ตำแหน่งใดๆของพื้นที่หน้าตัดคาน ด้วย ที่ปีกล่างที่เอวบน อะไรแบบนี้ครับ อย่าเป็นแค่ตรงตำแหน่งของแกนสะเทินอย่างเดียว นะครับ สูงสุดอยู่ที่แกนสะเทินเป็นศูนย์ที่ผิวนะครับ ไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมฝึกฝนด้วย